สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำนะครับ จะเป็นวิธีการซ่อนความคิดเห็นและก็จะเป็นการยกเลิกซ่อนความคิดเห็นในคลิป Reels ของเรากันนะครับ ถ้าเจอคอมเมนต์แย่ๆ คอมเมนต์ที่ไม่ดีก็สามารถซ่อนได้นะครับ ก็โดยที่ผู้เขียนคอมเมนต์นะครับ ก็จะไม่รู้ตัวนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับไปที่ส่วนของ คลิป Reels กันนะครับ หลังจากนั้นคลิกไปที่ส่วนของความคิดเห็นของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราจะเข้ามาในส่วนของหน้าความคิดเห็นของเรากันนะครับ หรือว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในหน้าไหนนะครับ ก็พยายามเข้ามาที่ยังหน้าความคิดเห็นกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เลือกข้อความที่เราจะซ่อนกันได้เลยนะครับ ผมจะใช้ข้อความนี้นะครับหลังจากนั้นจะมีเมนูที่เขียนว่าซ่อนนะครับ ก็ให้ทำการคลิกซ่อนกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการซ่อนในส่วนของเอ่อข้อความคิดเห็นของเราไว้นะครับเอ่อความคิดเห็นของเอ่อคนที่มาคอมเมนต์ไว้นะครับ ก็จะแสดงในหน้าเราประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อคนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็จะไม่รู้ตัวนะครับ แล้วก็เพื่อนคนอื่นๆนะครับ ก็จะไม่เห็นคอมเมนต์นี้กันนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะแนะนำในส่วนของการยกเลิกคอมยกเลิกการซ่อนคอมเมนต์ ความคิดเห็นกันนะครับ ก็ให้เราไปที่ในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าคลิกเลิกเ, เลิกซ่อนกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการเลิกซ่อนในส่วนของข้อความ การแสดงความคิดเห็นของคอมเมนต์คอมเมนต์นั้นนะครับ แล้วก็จะแสดงออกก็จะ ให้ออกมาแสดงเป็นปกติกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้า ระบบทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะแสดงประมาณนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปหน้าวิธีการซ่อนความคิดเห็นและยกเลิกการซ่อนความคิดเห็นในคลิป Reels ของเรานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีนะครับ